สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครับ กับ ช่องต้อมเอ็นทีนะครับวันนี้พาเด็กน้อยมาเที่ยวครับสองคน แน่เด็กน้อยมาเที่ยว วันนี้พามาเที่ยวสวนสัตว์นะครับ
เคยไม่นั่งกับพ่อ
แน่
ไม่เห็นวิวกว่า
วันนี้เราจะพามาเที่ยวสวนสัตว์ครับเดี๋ยวจะพาดูวิวครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ
นี่
ก็มาดูว่า ก็เพิ่ง ได้มาครับตั้งแต่โควิดนะครับมาก็ยังไม่ได้ดูเลยครับ เพิ่งมาดูนะครับ
ขนาดหนูยังจำได้เลยว่าทางมันเป็น
เนี่ยนะครับ
ไม่จะผิดอ่ะ
เนี่ยนะครับ วันนี้เราก็
น่ากลัว
ทำการเช่ารถกอล์ฟนะครับ
จำได้ว่าต้องมีหนู
รถกอล์ฟนะครับวันนี้ก็มากับ
หนูกลัว
ครอบครัวครับ พาเด็กๆครับ มีน้องเฟน กับน้องโฟกัสครับ
น้องโฟกั
นี่น้องโฟกัสนี่น้องโฟกัส
วันนี้ นี่นะครับวันนี้
ไปเที่ยวนะคะทุกคน
เราก็ได้ รถกอล์ฟนะครับวันนี้ ไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับนี่ครับ
ก็จากนี้
นี่นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่เคยมาครับมันก็จะมีอย่างนี้นะครับ นี่ครับ
กัดน่ะ
นี่นะครับ
นี่
นี่ครับ เป็นสัตว์ ตัวนี้เป็นกวางนะครับนี่ครับ
ตรงนี้ก็
นี่ก็กวางมันครับกวาง
กวางนะครับทุกคน
นะครับ
ก็กวางนะครับทุกคน
กวางนะครับทุกคน นี่นะครับ เยอะมากเลยครับเยอะมากเลย
กวางเยอะมากเลยค่ะทุกคน
นี่
โอ้โห
เยอะมากเลย
ว้าว
นี่นะครับตอนนี้ก็จะมีแต่กวางประมาณนี้ครับ กวางเก้งนะครับเก้งเผือกก็มีนะครับ เก้งเผือก
ใช่มั้ย ม้ามืออย่างเงี้ย
แม่ สวนสัตว์ที่เขาให้โดนเอาแบบมี
บรรยากาศครับ
เป็นหันมา เอาไปแม่ก็จะถ่ายรูป
ไม่ ให้โฟกัสนั่งอยู่ตรงนี้
หนูเอามา แม่ก็จะหันหน้าไปหาหนูพอดีเลยนี่
บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับวันนี้
เร็ว
นี่พาเด็กๆมาเที่ยวครับ
น้องถ่ายเป็นหนอ
นี่ครับบรรยากาศสองฝั่งข้างทางครับวันนี้
พี่ตะกัว
มา
พี่ตะกัว
ฝั่งนี้ครับ
จะเอามันไปยิง
กวางครับ
เราจะเจอถ่ายกับกวาง
กวางหรือเก้ง
ไหน
นี่ครับ
กวางก็มีเก้งก็มี
แต่กวา
กวางมันจะเป็นเขา
งอันนั้นตลกมากเลยอะมันเหมือนหน้ามัน
นะครับ
มันคล้ายกันอะ
เหมือนควายอะ
ตัวน้อยๆนะครับตัวน้อยๆ
หน้ามันเหมือนควายแต่ว่ามันเป็นอะไร
ก็หน้ามันไม่เหลวไงหน้ามันคือ
อ๋อ มันน่าจะผสม
ผสมพันธุ์
ใช่
มันเป็นกวางกันเหรอแต่มันเป็นกวางกลายพันธุ์
ไม่ ผสมพันธุ์แล้วทีนี้ก็เป็นอย่างนี้แต่เขาก็ทำให้แบบ หลังห้อง ตา ว้าวเฮ้ยเลี้ยวทำไม ว้าว Yeah อะไร
คุณป้าเขาตามมองสิ เห็นไหม
ไม่เห็น
มองดิดิ
จริงๆนะคะ
ปลาจริงๆเลยอ่ะ
ท่านผู้ชม
เรามาถึงตรงนี้ครับก็เป็นของ
ปลาแบบ
สิงโตนะครับ นี่ครับ
สิงโต
สิงโตมันร้องนะครับ
จะลองอย่างนังนะฮะ
สิงโตคำรามนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าสิงโตคำรามนะครับ
ตะยานดี พิตยานเลย
ท่านมาได้เราวิ่งไม่ทันแน่นอนครับ
ไม่ทันรู้มันเป็นใจ
เป็นนี่ครับ
ไม่งั้นมันจะเป็นเจ้าป่าเนาะ
สิงโตเจ้าป่านะครับ
ไป
มาดูอีกหนึ่งตัวครับ
ตัวเขาขังมันนะ
นี่ครับกำลังนอนเลยครับอีกตัวกำลังนอนหาว
บ้านมันแข็งแรง
อยากลงไปดูอ่ะ
ไม่ต้องไป นอนครับ
หันบ่เห็น เฮ้ยจำได้นะตรงนี้ที่มันเป็นรูๆอ่ะเขาให้แสดงสัตว์ แสดงใช่ไหม
ห้ามปีนนะครับไม่งั้นสิงโตกัด วันนี้ หลังจากเราผ่านจุดสิงโตมาครับวันนี้ก็จะมาดู เป็นกรงเสือนะครับนี้ กรงเสือ
อุ้ยเสือ
เสือดาวมันจะลายจุดๆ
หนูรู้
เสือโคร่งขาวนะครับ เสือโคร่งขาวครับ เสือโคร่งขาว
ตัวอะไร
ฝนก็งางนะครับ
นี่ไงที่เข้าบ้านไหมแม่เฮ้ยหนูจำได้นะว่าตอนเด็กๆอ่ะมันมาแสดงแต่ว่ามีแค่สองอย่างเหรอ
ไปกันต่อเลยครับ ดูสัตว์ตัวต่อไปครับ
มีสีเสือดาว
อันนี้เป็นอะไร
ตัวนี้เป็นสิงโตเหมือนกัน
น้ำเอาไว้ใส่
ไม่พอเห็นนี่
นู่นสิงตัวครับสิงโต
เฟนเห็นไหม นี่เฟนไปนั่งข้างหน้าเนี่ยมันถึงจะเห็นหรอ
สิงโต
นั่งตรงนี้เออเพราะว่าแม่ก็จะหันหน้าไปหาเอาหันไปหาพี่เฟน
สิงโตเลยครับ
ไอ้อ้วน
ตัวนี้ตัวเมียครับน่าจะเป็นตัวเมีย
หนูกลัวหนูอยากไปหาแม่
เหมือนมันแก่เลยว่ะเฟน
สิงโตตัวเมียครับ
จะกินเอา
ห้ามปีนนะครับห้ามปีน ถ้าออกมาได้นี่เรียบร้อยเลยนะครับนี่
ถ้าออกมาได้เรียบร้อยมันออกมาด้วยแห้งแล้ว ตกน้ำพอดี
ไปกันต่อครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนี้
ตัวอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีเลยเลย นี่มันคือว่าไม่เหมือนว่ามีอย่างเลย
เย็นๆ
เสือดาว
เสือโคร่งนะครับ นี่ครับ ก็จะพามาดูเสือโคร่ง เดินไปเดินมาครับ มีสองตัวครับ
เรียนจะไปใกล้ลูกเดี๋ยวไปจับ
ทำไมมันใหญ่กว่าตัวผ่านมาอีก
ตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่มากเลย
โอ้เด็กครับ
ว้า สูงไป ตา ตา เดี๋ยวเขาลงลงกันเนาะ เป่าปากกระเป๋าปากกระเป๋าปากกระเป๋า
ตัวอะไร
เป่าปากกระเป๋าเป่าเป่าปากกระเป๋า หนูก็นกกอยบัวแก้วเลยบัวแก้ว แก้ว
ดูเต่า เต่าใหญ่ครับ เต่าใหญ่
ไม่ซอเป็นนา ตะ
ไปสวน แสดงสวนนก ห้ามผ่านนะครับฝั่งนี้ ไม่งั้นจะเจอสัตว์ดุร้าย
น้ำหูนี่
ต่อไปเราไปโซนนกครับ
น้ำมันขัดหู
วันนี้เราไปดูโซนนกกันครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ไปเลย อีก200 เมตรนะครับ เราก็จะไปถึงแสดงนกแล้วครับ สวนแสดงนกนะครับ ต่อไปเรามาดูสวนนกกันครับ
อุ้ยสวยมากเลยสวนนก
สวนนกมาดูครับว่าจะมีอะไรครับ พี่โฟระวังตกนะจ๊ะ
ไม่เฟนเนี่ย
พี่เฟนนะจ๊ะ อย่าไปเล่นนะจ๊ะ พี่เฟน เอ
ห้นูอยากไปดูตรงนี้
ย นกอะไรกันมีนกอะไร เดี๋ยวจอดให้แป๊บนึง
สำหรับท่านที่มาใหม่มีความประสงค์จะเข้าชมสวนนกเดินตรงมาด้านนี้นะครับเข้าประตูขวามือได้เลยนะครับ
แม่เขาให้หยุดลาง
มีนกอะไรครับ
เข้าประตูขวามือได้เลยนะครับ สำหรับการเที่ยวชมทางด้านในนะครับ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ10 นาทีนะครับเนื่องจากเส้นทางระยะยาวประมาณ300 เมตรนะครับเดินต่อรอบนะครับ
ข้างหันเข้าหาตัว
สำหรับโครงการดีๆนะครับในการอุปถัมภ์สัตว์ป่านะครับ
น่าจะไม่ได้เข้าไปนะครับสวนนกครับเพราะว่า
เรานักท่องเที่ยวจะดีร่วมบริจาคในครั้งนี้นะครับ
ทำเวลามากเลยครับ เวลาก็ ไม่เยอะครับต้องรีบครับ
ไปทำไม
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับไปต่อไปเลยครับ วันนี้พา นี่ครับ พาน้องโฟกัสนะครับวันนี้โฟกัสกับน้องโฟเฟนนะครับโฟเฟน นี่ นะครับ ไปท้ายตัวนี้
มาถึงลิง หนูอยากเบิ่งลิงอ่ะ โอ้ยลิงบาบูนตัวนี้
ลิงมาอูลาอูตัง
หนักกลัวแห้งนะพ่อ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นบ้านอูลาอูตังนะครับอีก 200 เมตรนะครับ
เราตัง อูรังอูตัง
และแล้ว เราก็มาถึงแล้วครับ อูลาอูตังครับ เบอร์เนีย
ซุน โอ้ทำไมอ้วนจังูเลยอ่ะ
ส ง
ทำไมมันอ้วนอ่ะ
นะจ๊ะ
นี่โฟกัสถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปป้ายนี่ถ่ายมันให้สองคน
ตัวนี้เราคงไม่เข้าไปดูนะครับ ขี้เกียจขึ้นนะครับ
อยากเบิ่ง อุรังอุแตง
มันนอนแล้ว
เขาก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ครับจระเข้นะครับ
แสดงว่าเขายังไม่ได้ทำเขาเพิ่งจะอันนี้
กำลังจะทำนะครับ
โอ้เฟนไปถ่ายรูปคนเดียวก็ได้ไม่ต้องเอาโฟกัสไปดอก
อันนี้กำลังจะทำใหม่นะครับ
ไปยืนตรงนี้มันสวยนะเขาก็ได้ เอาเฟนไปยืนลูก
อย่าเห็นนะครับ
นะครับ
เก็บลูกใบเด็กไว้
กำลังสร้างใหม่เยอะแยะเลยนะครับ
เขาทำที่ใหม่เยอะเลย
สร้างใหม่
ก็มาดูยีราฟนะครับ
เขาถ่ายเสือ
วันนี้
พ่อยุดก่อนเนี่ยก็
ไปดูไปดูครับ
ถ่ายสแกน สแกน ดีมากพวกเรา
มาลายครับพามาดูมาลาย
พวกเรา
มาลายกับยีราฟ
มียีราฟด้วยตัวอีเดียวเองอ่ะ
มันไม่มาใกล้ๆคนเลยตอนนั้น
ยีราฟมาแล้วหนึ่งตัวใหญ่ใหญ่
อ๋อเขาส่งมาตัวเดียวเหรอ
ให้น้องดูด้วยลูก
มาลาย
อย่าไปทำน้องเอามานี่มานี่
ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
แม่อุ้มน้องเองเอามา มา เขาอุ่นก็ได้ค่ะ ยีราฟมัน
ยีราฟทำไมมันไม่มีที่รู้ว่าต้องตรงนี้เป็นยีราฟ
เอามันอยู่ด้วยกันด้วยเจน นกกระจอกเทศเนี่ย มันอยู่ด้วยกันได้เขาให้อยู่ม้าลาย สัตว์ที่มันถูกกันมั้ง ม้าลายอย่างเงี้ย ม้าลายยีราฟนกกระจอกเทศ มันอยู่ด้วยกันได้
แล้วก็ ตัวอะไรน่ะตรงนั้น
นะ
เขายาวๆ
ตัวอะไรวะแม่
มันดูเด็กดูเด็กเด็ก
นี่หมากเป็นมอง
เด็กน้อยๆเงี้ยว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  นี่เด็ก เด็กพี่เฟนหันพวงมาลัยให้ตรงเอ้ย เร็ว ไปกันต่อครับ นี่พาเด็กน้อยมาครับเที่ยวสนุกมากเลยครับเด็กๆ
ผู้ใหญ่ก็สนุก
เนี่ยก็สนุก
ผู้ใหญ่ก็สนุก
เป็นครั้งแรกครับที่
โฟกัสได้ออกจากบ้าน
น้องโฟกัสนะครับได้ออกมาเที่ยวนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับวันนี้
โอ้โยนอยู่
หนึ่ง
เฟนด้วยน้องเฟนน้องเฟนครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
น้องเฟนเป็นครั้งที่3
น้องเฟน บ่อยมากครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ที่โฟ
ครั้งที่ 1,500
น้องโฟกัสครั้งแรกนะของน้องโฟกัสเนี่ย
โอ้ยน้องเฟนมาแต่น้องเฟนยังเดินไม่ได้เลย
ครับ ตั้งแต่แฟนเด็กๆเท่าโฟกัสนะครับมาแรกๆ ตอนนี้ก็นี่ครับตอนนี้เราก็ได้พาชมสวนสัตว์ ใกล้จะ
พอจอดโยน
ก็จะ เสร็จแล้วนะครับ
ย่อหนูนะย่อลุงนะมาโฟเฟนด้วย
ก็อยู่กับน้องเฟนครับน้องเฟนขี้หน่อย <laughs> ครับลูกครับโบเป็น น้องเฟน
หมดเวลาพอดีเหรอ
พอดีเหรอไปออกไปหอดพอดี กับน้อง ออกัตชี่ วันนี้มากันครบเลยครับ
ไม่ครบจ้ะ
ครบเนี่ย ครอบครัวครบเลยครับ
ต้องครบครอบครัว ใจผมจะ
โอเคครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่ติดตาม นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า